สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้อยู่กันในคลิป Battle Ranger นะครับผมขออนุญาตทำคลิป Battle นะครับสามวันติดนะอ่าเนื่องจากว่าเจสสิก้าธาตุแสงนะครับผมทำ mini battle เนี่ยเจอกับเมลิโอดัสครับเจอกับริมุรุแล้วก็เจอกับไทกะนะครับสามตัวนี้เนี่ยสู้กับเจสสิก้าธาตุแสงสูสีมากนะบางคู่ตีกันไม่จบด้วยนะครับก็เลยทำเป็น battle ฉบับเต็มนะของเดือนนี้นะครับเนื่องจากว่าเดือนนี้เนี่ยมันมี buff นะครับลดแร่เนี่ยจะไม่มีผลนะตีหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแต่ว่าลด cooldown Ranger อันนี้มีผลนะครับแล้วก็เรื่องของ buff แฝงเออหลายคนเนี่ยเอ่อคิดว่าเฮ้ยเจสสิก้าเดือนนี้มันค่อนข้างจะเก่งมากๆนะไปตีกับตัวของบราวโยมินะครับเจม่วงนะครับอลิสติกิเนี่ยสอยเขาเกลี้ยงเลยนะเนื่องจากว่าเป็นธาตุแสงไปเจอกับธาตุมืด damage มันจะเป็นสามเท่านะครับอ่าเดี๋ยวข้ามเดือนครับมา rematch กันอีกทีนึงนะเจอกับโคนี่อามาเทสึไปแล้วนะครับผลจะออกมาเป็นไงไปดูกันได้เลยนะเรียกได้ว่าบัลลังก์สั่นคลอนแล้วนะครับสำหรับตัวโคนี่อามาเทสึนะครับ มาดูเดือนของมันก่อนนะว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนครับวันนี้เจอกับเมลิโอดัสนะครับใน mini battle เนี่ยตีไม่จบนะเพราะว่าตัวเมลิโอดัสเนี่ยเกือบจะชนะนะครับคือ stun ยิกๆเลยนะเออเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า battle ฉบับเต็มผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เจสสิก้าเป็นสายไหวพริบธาตุแสงครับเจอกับเมลิโอดัสธาตุไม้อัตรา damage จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะไม่มีผลนะครับบางคนอาจจะมองว่าแสงมืดเนี่ยเก่งกว่าธาตุปกติแน่นอนไม่จริงครับมันขึ้นอยู่กับ skill ของ Ranger ความสามารถ hyper อะไรต่างๆนะอ่าเรื่องของธาตุ damage อัตราเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแสงมืดเจอกับธาตุปกตินะตัวนี้มีพลังเวทโจมตีเดิมเกือบเกือบจะล้านสามครับเมลิโอดัสนี่หกแสนกว่าเองนะพลังชีวิตครับเจสสิก้ามีสี่ล้านหกครับเมลิโอดัสมีเจ็ดล้านสองอ่าตัวนี้ตีแรงกว่าแต่พลังชีวิตน้อยกว่านะครับ ยืนจุดสี่ร้อยสิบห้านะครับเคลื่อนที่แปดสิบสามอ่าฉะนั้นเนี่ยเมลิโอดัสครับจะเป็นฝ่ายวิ่งบุกเข้ามาหานะครับความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ cooldown Ranger แปดจุดสอง วินะครับแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมันมี buff อยู่นะครับอ่าลด cooldown Ranger สามสิบเปอร์นะครับฉะนั้นเนี่ยปล่อยตัวจะอยู่ประมาณ ห้าจุดเจ็ดสี่ วินะครับได้เปรียบนะเมลิโอดัสปล่อยตัว หกจุดห้า วินะครับ นอกนั้นก็จะเป็น skill นะครับ skill หนึ่งนะครับ damage ทะลุมตะแล้วก็ลดอัตราการหลบ skill นะครับมีผลนะเออยิงเข้าเยอะๆนี่หลบ skill ลดลงนี่คือทำให้ Ranger เนี่ยอ่อนแอลงได้นะครับเห็นผลอยู่เหมือนกันนะ skill กว้าง สี่ร้อยสี่สิบ จุดนะครับมีการข้ามไปยังแนวหลังด้วยนะครับโหดมาก cooldown skill สิบ วิครับถือว่าน้อยกว่าปกติ นิดนึงนะ skill สองเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมนะครับอมตะฮิวเลื่อนนะครับแล้วก็ล้างนะครับผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกโอ้โหเรียกได้ว่าเจ๋งมากเลยทีเดียวนะทำให้ตัวเองนะครับหรือถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยก็ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นนะครับ skill กว้าง สี่ร้อยสิบห้า จุด cooldown skill เก้า วินะครับ ความสามารถบังคับนะครับขัดจรวดมีผลนะปล่อยตัวเยอะๆนี่จรวดหนืดนะเช่นเดียวกันกับความสามารถ hyper ครับปล่อยตัวออกมาเยอะมากๆเนี่ยปล่อยตัวฝั่งตรงข้ามจะหนืดนะครับมีผลนะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ การใส่เกียร์ครับเนื่องจากว่าเดือนนี้มี buff ลด cooldown Ranger อยู่ผมก็เลยใช้เป็นคาถามนต์ดำนะ พลังเวทโจมตี สามศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ครับอีกฝั่งหนึ่งผมเลือกเท่ากันนะตีกาย สามศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะครับ รองเท้าเรียวนาดนะครับก็ไม่ได้ใช้ option นะครับแล้วก็กระเป๋าออก skill มามาดูฝั่งเมลิโอดัสกันบ้าง ไม่ดราม่านะครับคู่นี้คืออยากจะเก็บบันทึกเอาไว้นะครับว่าในเดือน buff ของเจสสิก้าเนี่ยจะเป็นยังไงอ่ะบวกสิบเก้าเองด้วยนะเดือนหน้ามี rematch แน่นอนครับเพราะว่าจะเป็นร่าง max ครับอ่ะพลังโจมตีกายมีอยู่หกแสนนิดๆเองนะครับพลังชีวิตสูงกว่านะ ยืนจุดหกสิบห้าเคลื่อนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้โหวิ่งดาหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับความเร็วในการโจมตีสูงมากแต่ว่ามันตีไม่ทะลุอมตะนะเจสสิก้ามีอมตะนะครับมีผลนะอ่ะ cooldown Ranger ปล่อยตัวช้ากว่านะครับประมาณ ห้าจุดแปด วิเจอ หกจุดห้า นะ skill หนึ่งครับ damage ทะลุอมตะบวก stun คือตรงนี้แหละมัน stun เนี่ยแม่นทุกธาตุนะกว้างสามร้อยห้าสิบจุด cooldown skill ห้าวินะครับคือห้าวินี่แหละมันแบบ stun รัวๆมีผลมากนะครับ skill สองครับสร้างเกราะเลือด buff หลบแล้วก็ buff ต้าน skill อ่ะฝั่งนั้นเนี่ยลดหลบใช่ไหมอันนี้ buff เพิ่มเลยนะก็เอามาต่อต้านกันได้อยู่นะครับ buff กว้างสองร้อยเจ็ดสิบจุด cooldown skill เก้าวินะครับอ่ะความสามารถบังคับต้องใช้กับกลุ่มเจ็ดบาปนะครับความสามารถ hyper ฟื้นพลังนะสุ่มติดแปดสิบเปอร์ยังติดยิกยิกอยู่นะครับแล้วก็ติดปุ๊บเนี่ยพลังชีวิตจะมีเจ็ดสิบเปอร์นะครับอันนี้นะครับธนูครับพลังโจมตีกายสามศูนย์หกเท่ากันนะ option เป็นลดแรกนะครับจะได้ไม่มีผลอะไรมากมายนะครับ โอเคมาดูกันดีกว่าครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามก็ ให้ดูเอาบันเทิงนะอ่าหรืออาจจะดูจับจุดว่า skill ตัวไหนเป็นยังไงนะครับจะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับปล่อยตัวจะไวกว่านะครับ เจสสิก้าจะปล่อยตัวไวกว่านิดนึงนะครับ นี่ครับเมลิโอดัสนะครับเป็นฝ่ายวิ่งบุกเข้ามาหาอ่าลงน้ำแข็งก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตายด้วยเจสสิก้า เนี่ยมันบุกมาแบบเนี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้ขีปนาวุธมีผลด้วย นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดมีอมตะอยู่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับยิงไม่เข้านะแต่ถ้าอมตะหายปุ๊บเนี่ยขีปนาวุธมีผลทันทีนะครับ คือถ้าเกิดยิงกระเด็นเนี่ยจังหวะแบบนี้ยิงกระเด็นหลุดป้อมเนี่ยป้อมแตกได้อยู่เหมือนกันนะ อาจจะได้ใช้พายุหรือเปล่าต้องมารอติดตามกันดูนะครับ เมลิโอดัสนะครับอ่าเดินหน้าเข้ามาหาเหมือนจะเริ่มได้เปรียบแต่เริ่มจะตาย แต่ตายปุ๊บก็นอนปุ๊บแล้วก็ฟื้นครับนอนปุ๊บแล้วก็ฟื้นครับเห็นไหมว่านอนปุ๊บแล้วก็ฟื้นนะครับ โอ้โหข้างหลังเดินมาก็โดนครับ ผมว่าเมลิโอดัสโดนแล้วล่ะ เพราะว่าเจสสิก้านะครับยืน buff อยู่ตรงนั้นนะครับดูเหมือนจะไม่ตายสักตัวนึงเลยนะ นี่แหละครับอย่างที่บอกครับบางตัววิ่งบุกเข้ามาหานะครับชนะได้นะครับอย่างริมุรุเจอกับจระเข้เนี่ยริมุรุที่วิ่งบุกเข้ามาหาทั้งเกมเลยนะสุดท้ายจระเข้แพ้นะครับ แต่คู่นี้คงเป็นเมลิโอดัสแล้วล่ะ อ่ะรอบที่หนึ่งเรียบร้อยไม่น่าจะมีพลิกเลยนะโอ้โหเดินออกมาเป็นขโยงขนาดนี้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรยังมีพายุอยู่ตีกันต่อไปเผื่อเมลิโอดัสเขาจะพัดคืนกลับมานะครับ อ่ายังเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ตีกันจนฟ้าผ่านะครับ ปล่อยตัวไม่ได้แล้วนะเจอหนืดนะครับเจอหนืดนะครับดูนะครับเจอหนืดแล้วนะเออ หนืดครับโอ้โหเป็นไง มีผลครับหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเมื่อฆ่ากันไม่ตายสะตุสะสมตัวมาเยอะๆนะครับ มันก็เหมือนเป็นโคนี่อาม่าภาคสองนั่นแหละ โอ้โหเรียกได้ว่าโหดมากเลยครับ โอเค วันนี้นะครับ อาจจะเห็นผลเอกฉันท์สี่ต่อศูนย์หรือเปล่าอ่ะต้องรอติดตามนะครับ เพราะว่าเผื่อเมเรลดัสนะครับในฝั่งเล่นเองจะเอาคืนได้บ้างไหมนะ หลักๆเลยนะครับ ฮิวเลือดนี่แหละโอ้โหสำคัญมากนะครับ คือแม้ว่าเมลิโอดัสนะครับจะมี buff หลบต้านครับแต่ว่าเมื่อยื้อกันไป ยาวๆนะครับ นี่ครับแต่เมลิโอดัสนะครับจุดเด่นของเขาเนี่ยคือความถึกของธาตุไม้นะครับ แล้วก็ stun รัวมากนะครับ stun แม่นมากนะคือ stun เขาอย่างแม่นเลยนะครับ ผมนี่ใช้เป็นตัวชนยืนหลักเลยนะครับบน top top ตำนานก็เช่นเดียวกันนะเขาก็เลือกเป็นเมลิโอดัสนะครับสาเหตุเพราะว่าการทำ stun ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแม่นนะครับแล้วก็ปั่นป่วนศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับคือบางตัวเขาอาจจะแบบไม่ได้เน้นแบบ damage อะไรมากมายนะ ลีกตำนานยุคก่อนจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ Ranger จะแบบว่า อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเน้น damage เป็นหลักนะครับเขาเน้นความป่วนนะครับเน้นการปล่อยตัวออกมาเยอะๆนะครับให้ติดความสามารถ อ่าอยู่ที่ว่าจะใช้ combo ทางไหนนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ รอบนี้ โนเทมเลยนะครับปล่อยตัวไม่ได้แล้วนะเริ่มปล่อยตัวช้าลง มากๆนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับฝั่งนี้ เป็นเอกฉันท์แบบเอกฉันท์จริงๆเลยนะ สู้กันไม่ไหวนะครับ นี่ครับ damage ก็ถือว่าหนักนะหนักนะครับผมทำคลิปตี guild raid ให้ดูแล้วนะทั้งแม่นทั้งหนักนะครับยิ่งมีตัว reset ด้วยนี่คือโอ้โห สบายครับ ไอ้ที่หลังนี่อิจฉาเลยนะ โอ้โหใส่เติมเปิดไม่ได้นะครับใส่ปีเปิดได้โอ้โหดูครับเดินออกมาเป็นแพเลยนะ โอ้โหนี่คือนึกว่าขบวนรถไฟเลยนะครับมาเป็นสิบตัวนะครับอ่ะจบเรียบร้อยสลับฝั่งกันดีกว่านะค่อนข้างจะ เอกฉันท์มากๆนะครับ นี่ไหวพริบก็ตีป้อม แรงได้อยู่เหมือนกันนะ สำหรับฟังเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าเมลิโอดัสนะครับจะเอาคืนได้สักหนึ่งเกมหรือเปล่านะ คือไม่ชนะแน่ๆแล้วนะครับแต่เหตุเพราะว่าแพ้ไปแล้วสองเกมนะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะยื้อเสมอได้บ้างไหมนะ โอเคมาดูกันครับ ผมว่าน่าจะเอกฉันท์นะเพราะว่าตามที่ผมบอกนะครับว่าตอนช่วงต้นเดือนนะครับที่เจสสิก้าออกมาใหม่ๆเนี่ยผมยังรู้สึกว่าความเก่งของมันเนี่ยยังแค่ประมาณหนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานครับความเก่งของมันเนี่ยเราเห็นเลยว่ามันก้าวกระโดดขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ คือตัวเขาเองเป็นธาตุแสงนะครับซึ่งตัวธาตุมืดเนี่ยที่แบบว่าเป็นตัวป่วนต่างๆนะครับอ่า damage เขาแบบค่อนข้างจะหนักมากอันนี้ผมให้เพื่อนมาช่วยด้วยนะ อ่ะแต่ว่ามีตัวตีป้อมมาจะเป็นยังไงเนี่ย มีตัวตีป้อมออกมานะครับ อ่ะมันไปละเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับโอเคพัดไปพัดกลับนะครับ ตายไหมตัวบินเนี่ย อ่าเดี๋ยวรอลูกไฟยิงแล้วกันนะ โอเคลูกไฟยิงครับอ่ะตัวบินตายเรียบร้อยอันนี้คือผมให้เอาเพื่อนออกมาช่วยเลยนะ เออมาดูกันครับเมลิโอดัสก็ยังเป็นฝ่ายดาหน้าเข้ามาไล่ตีนะครับแล้วดูนะครับก็ stun นะ อ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดนทุกตัวนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมัน stun ติดถือว่าอยู่ในระดับที่แม่นยำค่อนข้างจะสูงนะครับแม่นยำ skill นะครับ อ่าถ้าแม่นยำเฉยๆจะเป็นการตีธรรมดานะครับแม่นยำ skill คือ skill จะ แม่นยำนะครับ มีหน้าเหวอไปบ้างครับตัวของเจสสิก้านะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้เจสสิก้านะครับล้มหายใจจากเลยนะครับดูนะครับนับหนึ่งเอาละกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอันนี้กด auto คูณสองนะ อ่ะ hurry up แล้วนะครับ ก็ยังถือว่าไม่ได้แบบถึงขั้นหนืดอะไรมากมายนะอันนี้มีคนถามนะว่ามัน buff หรือเปล่านะครับในส่วนของหนืดไม่นะครับ ตัวเลขยังเป็นการโดน nerf อยู่นะครับแต่ว่าด้วย Ranger เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ combo กับตัวอื่นเราก็เลยอาจจะเห็นผลว่าเฮ้ยมันหนืดมากนะครับคือมันเป็นความสามารถที่มันโหดมากๆอยู่แล้วนะเขาเลยต้อง nerf นะครับถ้าไม่ nerf เนี่ยอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นคลิปนะ เมื่อสักหลายเดือนก่อนเนี่ยช่วงนั้นคือ เป็น rate ปกติ นั่นนะพอเป็น rate ปกติปุ๊บเล่นกันไม่ได้เลยนะครับขนาดลีกตำนานนี่แบบยังยังร้องเลยนะ ตัวเกมก็เลยทำการ nerf ให้นะครับเพื่อ อาจจะมองว่าเนี่ยแหละสมดุลแล้วล่ะ นะครับ โอ้โหยิ่งมีเจสสิก้าแสงโผล่เข้ามานะครับก็ หนักหน่วงเลยนะใครมี combo ทางนี้นะครับ หลักการง่ายๆไม่ให้ตายเพื่อให้ติด อ่าแต่ถ้าตายปุ๊บ นะครับมันก็จะปลดล็อกนะครับพอปลดล็อกปุ๊บก็จะสู้กันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้ทาง combo Ranger จะต้องมีความถึกสูงๆนะไม่ใช่ว่าใส่เกียร์หนึ่งวิออกมานะครับโดนยิงสอยร่วงนะปลดล็อกกันหมดเลยนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยต้องให้ Ranger แข็งแกร่งด้วยนะครับอ่ะเพื่อนออกมาช่วยอีกแล้วโอ้โหรอบแรกนี่ออกมาช่วยกันเต็มไปหมดยังไม่ไหวเลยนะครับ อ่ะแต่ว่าเจสสิก้าใช้ item เพียบเลยเป็นไงบ่งบอกว่า <laughs> สู้ตายหรือเปล่าส่วนใหญ่ bot เวลาที่มันจะแบบไม่ค่อยแข็งแกร่งมากนักนะครับมันมักจะ ออก item ก่อนนะครับบางทีออกมั่วซั่วเลยนะ อันนี้ทำให้เห็นเลยนะครับคือมีบางคนบอกว่า bot อ่อนหรือเปล่านะครับไปดูโคนี่อามาเทสึนะครับไม่รู้กี่คลิปไม่รู้กี่ Ranger เลยนะครับไม่มีตัวไหนเอาชนะได้แม้แต่ยกเดียวก็ไม่มีนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย bot อ่อนมันก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะ Ranger ตัวไหนแข็งแกร่งจริงเนี่ย bot มันจะเก่งมาก bot อ่อนก็ยังเก่งเออประมาณนี้ คือด้วย skill ของ Ranger ครับด้วยหลายๆอย่างนะ อ่ะก็น่าจะเห็นผล เอกฉันท์นะครับโอ้โหใน mini battle นี่จริงๆสู้กันแบบ เจสสิก้าเกือบแพ้นะแต่ว่าผมตัดจบไปก่อน เออตัดจบไปก่อนฟ้าผ่าฟ้าผ่าไปนิดนึงนะผมก็ตัดจบไปนะครับ อันนี้คือเห็นชัดแล้วนะครับว่า โอ้โหเมื่อยืนระยะกันเนี่ย ไม่ไหวครับเจสสิก้า damage เขาค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับการฮิวเลือดของเขาเนี่ย เออดัดนี่ตายฟื้นยิกๆนะครับนี่ครับ หงายแล้วเด้งขึ้นมานะครับโอ้เห็นไหม หงายนะครับหงายแล้วปิ๊งเด้งขึ้นมานะครับติดความสามารถแทบทุกตัวนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ คู่ที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ก็มี rematch แน่นอนนะเดี๋ยวดูกันว่าข้ามเดือนไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคู่นี้ตีกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับแต่เมเรลดัสเนี่ยเขาได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับว่าเมื่อผ่านเดือนของเขามาแล้วเนี่ยยังยังถือว่าเก่งอ่าบน top ตำนานนี้ยังใช้เป็นตัวชนหลักนะครับ เกือบเกือบทุกทีมเลยอะเออถ้ามีนี่เขาก็ใช้กันหมดนะ อ่ะวันนี้นะครับ คลิป battle ฉบับเต็มผลออกมาเอกฉันท์นะก็ไม่ดราม่านะสำหรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ดูเอาความบันเทิงแล้วกันนะดูความเก่งกาจนะครับอันนี้ป้อมแตกแต่มันตายแล้วฟื้นนะมันก็เลยเด้งขึ้นมานะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคลิป battle นะครับเจสสิก้าทัศแสงนะครับ เอาชนะเมลิโอดัสไปอย่างเอกฉันท์นะสี่ต่อศูนย์เกมนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะดูเอาความบันเทิงนะครับก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ